สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวป่วน Story วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องทำไมแมวจรถึงไม่ไว้ใจมนุษย์ ถ้าเราลองนึกภาพแมวจรสักตัว ดวงตากลมโตที่แอบมองจากมุมมืด หางที่กระดิกอย่างระแวดระวัง ก้าวเท้าที่พร้อมจะวิ่งหนีทุกเมื่อ นั่นคือภาพที่หลายคนคุ้นเคย เวลาเราเดินผ่านตรอกแคบๆ หรือเห็นกลุ่มแมวอาศัยอยู่ตามชุมชน สิ่งแรกที่สังเกตได้คือ พวกเขาแทบไม่ยอมเข้าใกล้มนุษย์ง่ายๆ
คำถามคือ ทำไมแมวจรถึงไม่ไว้ใจมนุษย์ ทั้งๆที่มนุษย์ก็เป็นแหล่งอาหารใหญ่ที่สุดสำหรับแมวจร ทั้งเศษข้าวเศษปลา คนที่เอาอาหารมาให้ หรือแม้แต่บ้านที่เปิดโอกาสรับเลี้ยง แต่ความจริงแล้ว แมวจรจำนวนมากกลับเลือกที่จะรักษาระยะห่าง เลือกที่จะไม่เข้าใกล้ และใช้ชีวิตแบบระวังภัย เราเลยจะมาชวนคุยว่าเขาเกิดจากอะไรบ้าง ตั้งแต่รากเหง้าทางชีววิทยา ประสบการณ์ชีวิต ไปจนถึงวัฒนธรรมระหว่างคนกับแมว
สัญชาตญาณดั้งเดิม แมวเป็นสัตว์นักล่า และในขณะเดียวกันก็เป็นสัตว์ที่ถูกล่าได้เช่นกัน ถ้าไปดูในธรรมชาติ แมวป่าเล็กๆ ต้องคอยหลบทั้งสัตว์นักล่าตัวใหญ่และมนุษย์ สัญชาตญาณนี้ถูกส่งต่อมาในแมวบ้านและแมวจร สัญชาตญาณที่บอกว่า อย่าไว้ใจอะไรง่าย ๆ เมื่อแมวเจอสิ่งแปลกใหม่ ร่างกายเขาจะตอบสนองด้วยความระแวงก่อนเสมอ ต่างจากสุนัขที่ถูกคัดสายพันธุ์มาเพื่อใกล้ชิดมนุษย์ แต่แมวยังรักษาสัญชาตญาณดั้งเดิมไว้สูงมาก
ประสบการณ์ในวัยเด็ก รากฐานของความไว้ใจหรือความหวาดกลัว เวลาที่เราพูดถึงแมวจร สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากและมักถูกมองข้ามก็คือ จุดเริ่มต้นของชีวิตพวกเขา ช่วงวัยเด็กนี้แหละ ที่เหมือนเป็นการวางรากฐานทั้งหมดของพฤติกรรมในอนาคต ไม่ต่างจากมนุษย์เลย เด็กที่เติบโตมาในครอบครัวอบอุ่น ย่อมมีแนวโน้มที่จะไว้ใจผู้คนได้ง่าย แต่ถ้าเด็กคนนั้นเติบโตมากับความรุนแรง เขาจะเรียนรู้การป้องกันตัวก่อนเป็นอย่างแรก สำหรับแมวก็เช่นกัน ลูกแมวที่ลืมตาขึ้นมาในโลก หากเจอมือมนุษย์ตั้งแต่วันแรก ได้ยินเสียงพูดคุยเบาๆ ได้กลิ่นเสื้อผ้าที่คุ้นเคย และถูกสัมผัสอย่างอ่อนโยน เขาจะจดจำว่ามนุษย์เท่ากับความปลอดภัย ภายในใจเล็กๆ ของลูกแมว มนุษย์ก็คือส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้ว
แต่ในทางกลับกันลองจินตนาการถึงลูกแมวที่เกิดใต้ถุนบ้านร้าง หรือข้างถังขยะ พอลืมตาขึ้นมา ก็ได้เห็นแม่แมวที่ระแวดระวัง เสียงรถ เสียงคนตะโกน และบางครั้งก็เสียงไล่ตะเพิด ลูกแมวค่อยๆดูและเรียนรู้จากแม่ว่า สิ่งมีชีวิตตัวใหญ่ที่เดินสองขา เท่ากับอันตราย แม้ลูกแมวจะไม่ถูกตีเอง แต่เพียงแค่เห็นแม่แมววิ่งหนีทุกครั้งที่มีคนเข้าใกล้ เขาก็จะจดจำรูปแบบนี้ไว้ เหมือนเป็นกฎตายตัว
วิทยาศาสตร์เองก็ยืนยันว่าช่วง 2-9 สัปดาห์แรกของชีวิตแมว เป็นช่วงเวลาทองของการเข้าสังคม ถ้าในช่วงเวลานี้ลูกแมวได้สัมผัสกับมนุษย์ ได้ถูกอุ้ม ถูกเล่นด้วย ได้กินอาหารที่คนยื่นให้ เขาจะไว้ใจคนได้ง่าย แต่ถ้าช่วงเวลานี้เขาไม่ได้ใกล้ชิดคนเลย หรือเลวร้ายกว่านั้น เจอแต่ประสบการณ์ลบ เช่น ถูกสาดน้ำ ถูกไล่ หรือเห็นแม่ถูกทำร้าย สิ่งเหล่านี้จะฝังแน่นและส่งผลยาวไปจะโตเป็นแมวตัวเต็มวัย
สิ่งที่น่าสนใจคือ แมวเป็นสัตว์ที่เรียนรู้ด้วยการเลียนแบบ ลูกแมวจะมองพฤติกรรมของแม่เป็นต้นแบบเกือบทั้งหมด ถ้าแม่กล้าเข้าหาคน ลูกก็มีแนวโน้มจะกล้าเข้าหาด้วย แต่ถ้าแม่ระแวง คนทั้งโลกก็จะถูกมองเป็นศัตรูในสายตาลูกแมวไปด้วย ดังนั้นเวลาเราเจอแมวจรที่ไม่ยอมให้เข้าใกล้ ไม่ใช่เพราะเขาดื้อหรือหยิ่ง แต่เพราะโลกทั้งใบในวัยเด็กได้สอนเขามาแบบนั้นแล้ว โลกที่บอกว่าการอยู่ห่างจากมนุษย์คือทางรอดที่ปลอดภัยที่สุด และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมประสบการณ์ในวัยเด็กถึงทรงพลังมาก มันเหมือนการตั้งโปรแกรมให้กับหัวใจของแมว ว่าจะเลือกมองมนุษย์เป็นเพื่อน หรือเลือกมองเป็นภัย
การถูกทำร้ายและประสบการณ์ลบ บาดแผลที่มองไม่เห็นในใจแมวจร เวลาที่เราพูดถึงแมวจร หลายคนอาจนึกถึงภาพเจ้าเหมียวตัวเล็กๆ ที่วิ่งหายไปในความมืด หรือบางตัวที่แอบนั่งมองจากระยะไกลอย่างหวาดระแวง คำถามคือทำไมเขาถึงไม่ยอมเข้าใกล้มนุษย์ หนึ่งในเหตุผลสำคัญก็คือ ประสบการณ์เลวร้ายที่เขาเคยเผชิญมา
ลองคิดดูนะคะ ชีวิตของแมวจรนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เขาไม่มีบ้าน ไม่มีใครคอยปกป้อง ต้องหากินเอาเองตามกองขยะหรือเศษอาหารตามตลาด และเมื่อเขาไปอยู่ในพื้นที่ของมนุษย์ ก็กลายเป็นผู้บุกรุกในสายตาคนบางกลุ่ม หลายครั้งที่แมวจรถูกไล่ ถูกตี ถูกสาดน้ำ เพราะไปคุ้ยขยะ หรือบางทีแค่เดินผ่านเฉยๆ ก็อาจเจอการปาขวด ปาก้อนหิน การถูกทำร้ายแบบนี้ แม้จะเป็นเพียงครั้งเดียว แต่สำหรับแมวแล้วมันหนักหนาและฝังใจอย่างมหาศาล
สัตว์ไม่ได้มีตรรกะซับซ้อนแบบมนุษย์ พวกเขาไม่ได้คิดว่าคนนั้นไม่ดี แต่คนนี้ดี เขาจะจำเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและสรุปง่ายๆว่า มนุษย์คืออันตราย ดังนั้นถ้าเคยถูกตีสักครั้ง เขาก็จะเลือกหลีกเลี่ยงมนุษย์ตลอดชีวิต เพราะสำหรับเขาการหนีคือวิธีเอาตัวรอดที่ปลอดภัยที่สุด มีงานวิจัยหลายชิ้นที่บอกว่าแมวมีความทรงจำระยะยาว โดยเฉพาะความทรงจำเชิงลบ แมวสามารถจำได้ว่าเคยเจ็บปวดเพราะใคร เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหน และจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้มันเกิดซ้ำอีก ถ้าเคยถูกจับไปใส่กระสอบโยนทิ้ง หรือถูกตีด้วยไม้ แมวตัวนั้นแทบจะไม่ยอมเข้าใกล้สิ่งที่เกี่ยวข้องเลย เช่น กลิ่นมือมนุษย์ หรือเสียงฝีเท้า
สิ่งเหล่านี้คือบาดแผลที่มองไม่เห็น มันไม่ใช่รอยแผลตามร่างกาย แต่เป็นรอยแผลในใจที่สั่งให้พวกเขาระแวงและป้องกันตัวตลอดเวลา บางทีเรามองเข้าไปในดวงตาแมวจร จะเห็นความหวาดหวั่นที่สื่อออกมาชัดเจน เหมือนกำลังถามว่า
คุณจะทำร้ายฉันเหมือนคนก่อนๆไหม
และต้องไม่ลืมด้วยว่า ประสบการณ์ลบไม่ได้เกิดจากการถูกทำร้ายโดยตรงเสมอไป
บางครั้งก็เป็นการละเลย เช่นการถูกทอดทิ้งจากเจ้าของเดิม แมวที่เคยมีบ้านและถูกปล่อยทิ้ง จะรู้สึกสับสนและเจ็บปวดเป็นพิเศษ เขาอาจเคยเชื่อใจมนุษย์ เคยคิดว่ามนุษย์คือครอบครัว แต่เมื่อถูกทิ้ง ความเชื่อใจนั้นพังทลาย และเขาจะเรียนรู้ว่าอย่าไว้ใจอีกเลย
ดังนั้นเวลาที่เราเห็นแมวจรที่ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการความรัก แต่เพราะเขาเคยเจ็บ เคยกลัว แล้วเรียนรู้ว่าการปกป้องหัวใจตัวเองด้วยการอยู่ห่างๆ คือหนทางเดียวที่จะรอดพ้นจากความเจ็บปวดซ้ำรอย และตรงนี้แหละ ที่ทำให้เราเข้าใจว่าการสร้างความไว้ใจใหม่กับแมวจรนั้นยากมาก เพราะมันไม่ใช่แค่การให้อาหาร แต่เป็นการพิสูจน์ซ้ำๆว่า คุณจะไม่ทำร้ายฉัน ต้องใช้เวลา ความอดทน และความสม่ำเสมอ เพื่อค่อยๆ ลบเลือนประสบการณ์ลบที่เขาแบกไว้ในใจ
ธรรมชาติของแมวเท่ากับ introvert เขามีบุคลิกโดยธรรมชาติที่ค่อนข้าง introvert คือชอบพื้นที่ส่วนตัว ต้องการความสงบ ไม่ชอบความวุ่นวาย เวลาอยากอยู่ด้วยเขาจะเข้ามาเอง แต่เวลาไม่อยากเขาจะหลบไปหามุมสงบ ความเป็น introvert นี้ทำให้แมวจรที่ไม่เคยรู้จักมนุษย์มาก่อน ไม่คิดจะวิ่งเข้ามาหาอยู่แล้ว
บทบาทของสังคมและวัฒนธรรมมนุษย์ ภาพสะท้อนที่หล่อหลอมทัศนคติของแมวจร เวลาที่เราพูดถึงความไว้ใจ หรือความไม่ไว้ใจของแมวจรต่อมนุษย์มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจากสัญชาตญาณหรือประสบการณ์ส่วนตัวของแมวเท่านั้น
แต่ยังเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งกับสังคมและวัฒนธรรมของมนุษย์เอง ว่าเรามองแมวอย่างไร และเราเลือกจะปฏิบัติกับพวกเขาแบบไหน
วัฒนธรรมการมองแมวในเชิงบวก ในหลายสังคม แมวถูกยกย่องให้มีบทบาทสำคัญ ตัวอย่างเช่น สมัยอียิปต์โบราณ แมวถูกบูชาเป็นตัวแทนแห่งเทพีบัสเตต ผู้ปกป้องครอบครัวและความอุดมสมบูรณ์ การฆ่าแมวถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรง นั่นทำให้แมวในสังคมแบบนี้ มีสถานะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการคุ้มครอง
แม้ในยุคปัจจุบัน วัฒนธรรมบางประเทศยังคงเห็นแมวเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภ เช่นมาเนกิเนโกะหรือแมวกวักของญี่ปุ่น ที่คนเชื่อว่านำพาความมั่งคั่งมาให้ สิ่งเหล่านี้ทำให้แมวในชุมชนได้รับการยอมรับมากกว่า พวกเขาไม่ถูกมองเป็นตัวปัญหา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันได้
วัฒนธรรมการมองแมวในเชิงลบ แต่ในอีกหลายพื้นที่ แมวกลับถูกตีตราในทางลบ โดยเฉพาะแมวที่ไม่มีเจ้าของ ตัวอย่างเช่นความเชื่อเรื่องแมวดำในหลายวัฒนธรรมตะวันตก ที่เชื่อมโยงกับโชคร้าย เวทมนต์ หรือแม่มด ในชุมชนไทยเองก็มีความเชื่อบางอย่าง เช่นแมวที่มาขอข้าว อาจถูกมองว่าเป็นภาระหรือสิ่งสกปรก เมื่อสังคมมีทัศนคติว่าแมวจรคือสิ่งที่สร้างปัญหา สิ่งที่ตามมาก็คือการผลักไสและทำร้าย แมวเหล่านี้จึงเรียนรู้ว่ามนุษย์คือภัยคุกคาม
บทบาทของสังคมเมือง สมัยใหม่ในสังคมเมือง ที่ขยายตัวใหญ่ขึ้น พื้นที่สีเขียวลดลง แมวจรต้องมาอาศัยอยู่ตามตรอก ซอกซอย ใต้ตึก หรือข้างถนน พวกเขาอยู่ในสายตาของผู้คนตลอดเวลา ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะใจดีกับพวกเขา บางคนอาจเห็นว่าเป็นสิ่งรบกวน บางองค์กรท้องถิ่นอาจใช้วิธีจัดการด้วยการไล่หรือจับไปปล่อยไกลๆ สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้แมวจรยิ่งหวาดระแวง และไม่ไว้ใจคน
บทบาทของคนใจดีในสังคม แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่ด้านลบเสมอไป ในอีกมุมหนึ่ง ชุมชนจำนวนมากก็มีคนใจดีที่คอยให้อาหารแมวจร ดูแลรักษาแมวที่บาดเจ็บ หรือแม้กระทั่งทำหมันเพื่อควบคุมจำนวนประชากร สิ่งเหล่านี้ค่อยๆ เปลี่ยนทัศนคติของแมวจรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้น ให้เรียนรู้ว่า ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนที่จะทำร้ายเรา
สะท้อนกลับมาที่มนุษย์ ความจริงแล้ว บทบาทของสังคมและวัฒนธรรมมนุษย์ ไม่ได้เพียงกำหนดชีวิตแมวจร แต่ยังสะท้อนตัวตนของเราด้วยว่า เราเลือกจะอยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างไร
สังคมที่มองแมวด้วยเมตตา จะทำให้แมวจรกล้าเปิดใจ และเรียนรู้ที่จะไว้ใจมนุษย์ แต่สังคมที่ผลักไส แมวก็จะยิ่งห่างเหินและไม่เชื่อใจมนุษย์ไปเรื่อยๆ ดังนั้น ความไว้ใจหรือความหวาดระแวงของแมวจร ไม่ได้เกิดขึ้นจากแมวเพียงฝ่ายเดียว แต่เกิดจากบรรยากาศทางสังคมที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยเช่นกัน เมื่อแมวเริ่มเรียนรู้ว่ามนุษย์ก็ใจดีได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกแมวจรจะกลัวตลอดไปนะคะ หลายคนที่ให้อาหารแมวจรทุกวัน จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทีละน้อยน้อย จากตอนแรกแค่ยืนมองห่างๆ แล้วค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ กล้าเอาจมูกมาดมมือ สุดท้ายยอมให้ลูบหัว นั่นคือการพิสูจน์ว่า ความไว้ใจต้องใช้เวลาแลกมา และเมื่อได้ความไว้ใจแล้ว แมวจรจะมอบความรักที่ซื่อสัตย์ไม่ต่างจากแมวบ้านเลย
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การทำความเข้าใจแมว แต่ยังสะท้อนความเป็นมนุษย์ เราเองก็เคยเจ็บ เคยผิดหวัง จนไม่กล้าไว้ใจใครง่าย ๆ เหมือนกัน แมวจรสอนเราว่า ความไว้ใจเปราะบาง มันไม่เกิดขึ้นทันที แต่ค่อยๆ ก่อตัวจากการสังเกตและประสบการณ์ และเมื่อใครบางคนกล้าไว้ใจเรา เราก็ควรรักษามันให้ดีที่สุด
ทำไมแมวจรถึงไม่ไว้ใจมนุษย์ เพราะสัญชาตญาณ ความทรงจำวัยเด็ก การถูกทำร้าย ความเป็น introvert และบทบาทของสังคมมนุษย์เอง แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็สอนเราว่า ความไว้ใจแม้จะยากเย็น แต่ก็เป็นไปได้ เพียงแค่ต้องใช้เวลา ความสม่ำเสมอ และความเมตตาจริง ๆ